สัญญาณการหยุดยิงการเจรจาสงครามรัสเซียยูเครนดูเหมือนจะไม่เป็นผลทีมงานของทรัมป์ไมค์วอตกดดันอย่างหนัก ส่งสัญญาณการโจมตีใช้ขีปนาวุธ ATACMS รวมถึงการใช้มาตรการ sanction เรื่องน้ำมันกดดันปูตินอย่างหนักให้เข้าสู่โต๊ะเจรจา สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์สงครามรัสเซียกันต่อเลยนะครับประจำวันที่ 14 มกราคม 2567 ท่านผู้ฟังครับ อีกไม่กี่วันนะครับทรัมป์ก็จะเข้ารับสถาปนาเข้ารับการสาบานตนเป็นประธานาธิบดี คนต่อไปของอเมริกาแล้วนะครับในวันที่ 20 มกราคม ความเคลื่อนไหวความคืบหน้าต่างๆ ตอนนี้ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนถ่ายอำนาจของทรัมป์ที่กำลังจะมาถึงในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับมันจึงมีความเคลื่อนไหวทางด้านของทีมงานของทรัมป์มากขึ้น ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับไม่กี่วันที่ผ่านมามันมีรายงานในเรื่องของการที่จะเจรจานี่แหละครับการเจรจานั้นมันมีทั้งสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งดูเหมือนว่าสวิตเซอร์แลนด์บอกว่าพร้อมที่จะเป็นพื้นที่ในการที่จะให้ทรัมป์กับปูตินนี่แหละครับมีการพูดคุยกัน การพูดคุยการเจรจานั้นดูเหมือนว่าทีมงานของทรัมป์นี่แหละครับจะพยายามโน้มน้าวนะครับให้ทางฝั่งปูตินนั้นเข้าสู่โต๊ะเจรจาในการที่จะยุติสงครามรัสเซียยูเครนแต่ดูเหมือนว่าข้อเสนอที่ปูตินยกเอาไว้สูงลิ่วเลยนะครับดูเหมือนว่ามันกลายเป็นอุปสรรคสำคัญแม้ว่าข้อเจรจาข้อหนึ่งที่ทางฝั่งทีมงานของทรัมป์นะครับนำเสนอให้ก็คือการที่ไม่ให้ยูเครนนี่แหละครับ ยังไม่เป็นสมาชิกนาโต้ในเวลา 20 ปีแต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่ ปูตินต้องการ กลับกลายเป็นว่าปูตินนั้นไม่ได้ต้องการเรื่องที่จะไม่ให้ยูเครนเป็นสมาชิกนาโต้รวมถึงเรื่องของดินแดนแต่ที่ปูตินต้องการเขาบอกว่าต้องการให้รัฐบาลของประธานาธิบดีเซเลนสกี้นั้นออกไปและให้มีรัฐบาลตัวแทนที่เกิดขึ้นจากทางฝ่ายของปูตินนั่นกลายเป็นว่า ต้องการที่จะให้ ยูเครนนี่แหละครับยกอิสรภาพให้กับรัสเซียให้เป็นรัฐกันชนของ รัสเซียเพราะฉะนั้นข้อเสนอข้อนี้เนี่ยครับมันเป็นข้อเสนอที่สุดโต่งดูเหมือนว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ในการที่อยู่ๆประเทศนาโต้จะยินยอมนะครับ ยกประเทศยูเครนซึ่งนาโต้ก็ลงทุนลงแรงในเรื่องของการสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์มาเป็นจำนวนมากแล้วอยู่ๆจะให้ยูเครนนี่แหละครับมอบอำนาจอธิปไตยให้รัสเซียเพราะฉะนั้นดูเหมือนว่าแนวทางที่ ปูตินต้องการนั้นมันไม่เกิดขึ้นไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้แน่นอนเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีรายงานนะครับว่า ไมค์วอตนะครับที่ปรึกษาความมั่นคงของคนใหม่ของทรัมป์นี่แหละครับได้ออกมาให้ข้อเสนอนะครับว่าอาจจะมีการยกเลิกข้อจำกัดการใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีไปยังรัสเซียเพื่อที่จะทำให้ ยูเครนนี่แหละครับชิงความได้เปรียบเหนือกว่าและก็เพื่อกดดันให้รัสเซียเข้าสู่โต๊ะเจรจา รวมถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นล่าสุดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีรายงานเรื่องการกดดันในเรื่องของกองกำลังกองเรือเงาของรัสเซียอย่างหนักในเรื่องของการขายน้ำมันเพราะฉะนั้นมันก็มีรายงานออกมานะครับว่าที่ประเทศจีนท่าเรือขนาดใหญ่ที่ประเทศจีนที่รองรับน้ำมันของรัสเซียนั้นยุติการให้เข้าเทียบท่าของเรือบรรทุกน้ำมันของรัสเซียประเทศล่าสุดที่เกิดขึ้นในเรื่องของการ ยุติการเข้าเทียบท่าเรือบรรทุกน้ำมันของรัสเซียนั่นก็คืออินเดีย กลายเป็นว่าตอนนี้นะครับสองประเทศหลักๆก็คืออินเดียกับจีนนี่แหละครับไม่อนุญาตให้กองเรือ เงากองเรือน้ำมันของรัสเซียนี่นะครับเข้าเทียบท่านั่นหมายความว่ามันจะไปจำกัดรายได้ ของรัสเซียขณะเดียวกันมันก็มีรายงานการโจมตีท่อก๊าซเพราะว่าในภูมิภาคด้านตะวันตกนี่แหละครับในเรื่องของการส่งก๊าซรัสเซียเมื่อวันที่1มกราคมที่ผ่านมายูเครนยุติการที่จะให้ ก๊าซของรัสเซียผ่านพื้นที่ของยูเครนนั่นก็หมายความว่าพื้นที่ก๊าซนะครับท่อก๊าซที่จะส่งมาด้านยุโรปตะวันออกมันต้องยุติไปนั่นหมายความว่ารายได้จากการขายก๊าซของรัสเซียก็ยุติไปขณะเดียวกันมันก็มีท่อก๊าซอีกแนวหนึ่งไปทางฝั่งของตุรกีซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้ มันก็มีรายงานนะครับว่ามันมีโดรนของยูเครนนี่แหละครับไปโจมตีคลังก๊าซสถานีแยกก๊าซที่บริเวณพื้นที่ทางด้านทิศใต้ของรัสเซียโดยเฉพาะที่คาสโนดาก็จะไม่มีสถานีแยกก๊าซไปที่ตุรกีเพราะฉะนั้นการไปโจมตีสถานีแยกก๊าซที่โคสดานี่นะครับมันก็จะเป็นการไปจำกัดก๊าซของรัสเซียซึ่งก็ไปจำกัดการส่งออกก๊าซไปส่งออกไปจำกัดในเรื่องของรายได้เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้ท่อก๊าซ2เส้นหลักทางด้านตะวันตกทางด้านใต้ดูเหมือนว่ามีปัญหาในเรื่องของจากการขายก๊าซขณะเดียวกันฐานการซื้อน้ำมันขนาดใหญ่ของรัสเซียทั้งอินเดียและจีนตอนนี้ถ้าฐานทัพเรือท่าเทียบเรือนั้นไม่อนุญาตให้เรือน้ำมันกองเรือเงาของรัสเซียเข้าเทียบท่านั่นก็หมายความว่าตอนนี้มีการกดดันรัสเซียทุกอย่างนะครับกดดันทั้งในเรื่องค่าใช้เรื่องของรายได้ทั้งก๊าซทั้งน้ำมันรวมถึงการกดดันที่กำลังดำเนินการเกิดขึ้นในพื้นที่ยูเครนรัสเซียในสมรภูมิรบที่เกิดขึ้นในปัจจุบันข่าวการที่ไมค์วอตนี่แหละครับที่ปรึกษาฝ่ายงานความมั่นคงของ ประธานาธิบดีทรัมป์คนใหม่ล่าสุดนี่แหละครับที่จะสนับสนุนให้ยูเครนนี่แหละครับใช้ขีปนาวุธของอเมริกาโจมตีเพื่อชิงความได้เปรียบต่อไปเพื่อกดดันปูตินให้เข้าสู่โต๊ะเจรจาเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มันตามมามันก็เลยมีรายงานเมื่อคืนที่ผ่านมานี่นะครับคืนวันที่ 13-14 ที่ผ่านมามันมีรายงานการโจมตีด้วยขีปนาวุธของอเมริกาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยมีการวิเคราะห์กันนะครับว่าการมาของทรัมป์นั้น อาจจะไม่อนุญาตให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธ ATACMS โจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซียอีกต่อไปซึ่งถ้าเผื่อว่าข้อจำกัดนี้มันมีความชัดเจนมากขึ้นสถานการณ์ก่อนที่ทรัมป์จะมาเนี่ยนะครับยูเครนนั้นอาจจะไม่กล้าใช้งานขีปนาวุธ ATACMS แต่กลับกลายเป็นว่าการส่งสัญญาณที่เกิดขึ้นจากไมค์วอตที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงคนใหม่ล่าสุดของทรัมป์นี่แหละครับที่จะมีการใช้ขีปนาวุธอเมริกากดดันรัสเซียมากขึ้น มันก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีรายงานใช้ขีปนาวุธ ATACMS โจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซียอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ฟังครับการโจมตีครั้งนี้มันก็จะไปโจมตีที่ภูมิภาคไบอันนั้นถือว่าเป็นฐานบัญชาการถือว่าเป็นฐานทัพที่มี
О, пятый. Ух, зарево сразу поперло.
เรื่องของ คลังแสงคลังอาวุธขนาดใหญ่สนามบินขนาดใหญ่ซึ่งมีความสำคัญที่สุดในภาคตะวันตกในปีก่อนนั้นนะครับไบรอันนั้นเคยถูกโจมตีด้วยของกองทัพโดรนยูเครนไปโจมตีคลังแสงคลังอาวุธหลักของกลาโหมรัสเซียเหตุการณ์โจมตีครั้งนั้นมันทำให้คลังอาวุธคลังแสงนี่นะครับที่มีสินค้ามีอาวุธต่างๆ
Шестой. Ой-ой-ой. Восьмой. Девятый.
กว่า 40,000 ตัน
Не знаю, прям зарево.
ถูกเผาทำลายเรียบภายในไม่กี่วัน
Нет.
เรียกได้ว่าเป็นการไปโจมตีคลังแสงขนาดใหญ่ของรัสเซียเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่นะครับมันมีรายงานไปการไปโจมตีที่ไบรอันอีกครั้งหนึ่ง
Уже 10 штук. 11. 12, 13. 14.
การไปโจมตีที่ภูมิภาคไบรอันครั้งนี้เนี่ยครับมันเป็นการไปโจมตีโรงงานเคมีโรงงานเคมีนั้นถือว่าเป็นโรงงานเคมีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคแถบนี้ซึ่งมันก็จะใช้ในการผลิตระบบป้องกันในเรื่องของระเบิดวัตถุระเบิดซึ่งถือว่าเป็นโรงงานสำคัญโรงงานขนาดใหญ่ท่านผู้ฟังครับการโจมตีที่เกิดขึ้นในโรงงานเคมีที่ภูมิภาคไบอันเมื่อคืนนี่แหละครับมันมีรายงานจากสื่อของช่องเทเลแกรมอย่างแอสตาเนี่ยแหละครับเขาบอกว่ามีการใช้ขีปนาวุธ ATACMS ถึง 10 ลูกยิงเข้าไปในโรงงานแห่งนี้โรงงานแห่งนี้นี่นะครับถือว่าเป็นโรงงานสำคัญโรงงานหลักในการที่จะผลิตอาวุธโดยเฉพาะกระสุนปืนนี่แหละครับการวัตถุระเบิดนะครับรวมถึงวัตถุระเบิดต่างๆซึ่งถือว่าเป็นโรงงานหลักซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการทำผลิตในเรื่องของอุปกรณ์ระเบิดแบบต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นการโจมตีโรงงานแห่งนี้ถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญในการที่จะไปกำจัด แหล่งต้นทางของในเรื่องของการผลิตอาวุธวัตถุระเบิดต่างๆเพราะฉะนั้นการไปโจมตีถ้าเผื่อไปโจมตีทั้งคลังน้ำมันสนามบินนะครับคลังแสงหรือว่าโรงงานผลิตอาวุธโรงงานวัตถุระเบิดนี่แหละครับมันจะกลายเป็นปัจจัยหลักที่จะไปจำกัดในเรื่องของการโจมตีของรัสเซียในปี 2025 ท่านผู้ฟังครับ ก่อนหน้านี้โรงงานแห่งนี้มันเคยถูกโจมตีมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเดือนมิถุนายน 2023 ซึ่งการโจมตีครั้งนั้นสื่ออย่าง Telegram Astra เนี่ยครับรายงานว่าโดรนที่ไปโจมตีครั้งนั้นมันไปทำให้โครงสร้างโครงหลังคาเนี่ยแหละครับได้รับความเสียหายและก็ห้องระบายอากาศของอาคารนั้นมันถูกระเบิดออกไปแต่ความเสียหายขนาดใหญ่มันไม่เกิดขึ้นแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนที่มีการใช้ขีปนาวุธ ATACMS ถึง 10 ลูกในการโจมตีนี่นะครับมันก็เลยมองเห็นนะครับว่าลูกไฟขนาดใหญ่ที่มันพวยพุ่งขึ้นนะครับซึ่งเกิดจากการที่ไปโจมตีโรงงานแห่งนี้เนี่ยครับมันจึงมองเห็นความเสียหายชัดเจนก่อนหน้านี้ที่มีการใช้โดรนในการโจมตีแต่ครั้งนี้นี่นะครับมันมีการใช้ขีปนาวุธ ATACMS ซึ่งสัญญาณชัดเจนที่มันส่งออกมาจากไมค์วอตอีกครั้งหนึ่งนี่แหละครับ เจ้าหน้าที่ซึ่งดูเหมือนเป็นที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงของทรัมป์นี่แหละครับที่ส่งสัญญาณมาว่าต้องการกดดันรัสเซียให้มากขึ้นเพื่อที่จะให้รัสเซียเข้าสู่โต๊ะเจรจาเพราะว่าดูเหมือนว่าปูตินนั้นอาจจะไม่ค่อยเต็มใจที่จะเจรจาเท่าไหร่เพราะว่าปูตินนั้นก็ยังที่จะต้องการยึดพื้นที่ยูเครนให้ได้มากที่สุดต้องการยึดพื้นที่อาจจะเลยไปถึงบางประเทศในยุโรปท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่ปูตินนั้นยังคงต้องการจักรวรรดินิยมของเขาต่อไปแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ช่วงสงครามที่มันเกิดขึ้นในปี 2025 นี่นะครับหลายๆอย่างหลายๆฝ่ายมีความกดดันที่จะให้สงครามรัสเซียยูเครนนั้นยุติลงซึ่งทรัมป์นี่แหละครับเคยให้สัญญาในช่วงของการหาเสียงทรัมป์บอกว่าถ้าเผื่อเขาได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยครับเขาจะทำให้สงครามรัสเซียยูเครนนั้นยุติลงภายใน 24 ชั่วโมงแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ปัจจุบันนั้น ที่ปรึกษาของทรัมป์หรือว่าทีมงานของทรัมป์นี่แหละครับเคยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อหลายครั้งแล้วนะครับว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณเป็นร้อยๆวันเหมือนกันกว่าการเจรจาที่มันเกิดขึ้นการเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากการส่งสัญญาณของไวท์มอสเนี่ยครับฝ่าย หัวหน้าฝ่ายความมั่นคงที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงของปูตินนะครับที่ดูเหมือนว่าเป็นการส่งสัญญาณอีกครั้งหนึ่งในการที่อนุญาตให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธอเมริกาตะวันตกโจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซียเพิ่มขึ้นเพื่อกดดันนี่แหละครับในเรื่องกดดันให้ปูตินนั้นเข้าสู่โต๊ะเจรจาท่านผู้ฟังครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนที่มันดำเนินการอยู่ในหนักๆตอนนี้มันก็จะมีอยู่2ภูมิภาคคือที่เคิร์ดและก็ที่ดอนบาสที่เคิร์ดนั้นดูเหมือนว่ายุทธศาสตร์สำคัญ ของกองกำลังยูเครนในการไปโจมตีศูนย์บัญชาการนี่แหละครับ การไปโจมตีศูนย์บัญชาการ2ครั้งที่ภูมิภาคเคิร์ดทั้งก่อนปีใหม่และหลังปีใหม่มันก็ทำให้สถานการณ์ที่เคิร์ดนี่แหละครับกองกำลังรัสเซียนั้นสูญเสียการบังคับบัญชาสูญเสียการจัดการนะครับมันก็เลยทำให้ภูมิภาคในเคิร์ดนี่แหละครับวันที่5กองทัพยูเครนสามารถตีโต้กลับได้อีกครั้งหนึ่งขณะเดียวกันพื้นที่ในบริเวณดอนบาสมันก็มีรายงานการโจมตีที่แม่นยำของกองกำลังยูเครนอีกครั้งหนึ่งการโจมตีครั้งนี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมามันมีรายงานนะครับว่ายูเครนโจมตีฐานบัญชาการของรัสเซียในดอนบาสด้วยการโจมตีด้วยความแม่นยำอีกครั้งหนึ่งการไปโจมตีครั้งนี้เนี่ยครับมันก็จะทำให้ไปขัดขวางในเรื่องของการจัดการการส่งกำลังนะครับมันจะส่งผลกระทบของการจัดการบริหารการโจมตีในภูมิภาคแถบนี้ท่านผู้ฟังครับการโจมตีหรือว่าการรุกครั้งใหญ่ของรัสเซียในภูมิภาคดอนบาสบริเวณแถบนี้มันก็จะมีเมืองหลักๆที่มีการรบกันสู้รบกันอย่างหนักมันก็จะมีโปรครอฟมีซาซิฟยามีคูลาโฮเวท่านผู้ฟังครับตามรายงานนั้นเขาบอกว่า กองทัพที่2ของรัสเซียจะเป็นผู้นำปฏิบัติการทางด้านของเมืองโปครอฟกองทัพที่3จะเป็นผู้นำการปฏิบัติการ กับเมืองซายิบยานะครับกองทัพที่8จะปฏิบัติการอยู่ที่คูลาโฮเว เพราะฉะนั้นการไปโจมตีศูนย์บัญชาการของกองทัพผสมที่2ของรัสเซียที่เกิดขึ้นที่เมืองโนโวฮาร์ดิฟกาเนี่ยนะครับซึ่งเป็นการโจมตีที่คล้ายคลึงกับการโจมตีที่เมืองเคิร์ดซึ่งมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 27 และวันที่ 22 วันที่ 7 27 ธันวาคม และก็ 2 มกราคม ซึ่งดูเหมือนว่ามันเป็นยุทธศาสตร์สำคัญที่ยูเครนใช้งานอยู่ เพราะนั้นการโจมตีที่ฐานบัญชาการทัพผสมที่ 2 ที่เกิดขึ้นที่ดอนบาสครั้งนี้นี่นะครับมันก็เป็นกลยุทธ์สำคัญของกองทัพยูเครนที่จะตัดกำลังในเรื่องของการจัดกวางขัดขวางความสามารถของรัสเซียในการจัดระเบียบการดำเนินการด้านโลจิสติกรวมถึงการวางแผนนี่แหละครับซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติการในอนาคตของภูมิภาคดอนบาสในแถบนี้ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงสงครามภูมิภาคที่ดอนบาสนี่แหละครับมันดำเนินการมาเกือบ10 เดือนแล้วนะครับที่รัสเซียนั้นยังไม่สามารถยึดได้แม้ว่าจะถาโถมกำลังเข้ามากว่า 150,000 นาย 80,000 นายนั้นจะอยู่ที่ภูมิภาคโปรคอฟอยู่ที่เมืองโปรคอฟแล้วที่เหลือก็จะแยกกันไปที่ซาชิปยาและคูลาโฮเวแต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงปฏิบัติการสำคัญที่กองทัพยูเครนโจมตีฐานบัญชาการนี่แหละครับมันอาจจะทำให้การปฏิบัติการรุกพื้นที่ในภูมิภาคดอนบาสของรัสเซียต้องล่าช้าออกไปหยุดชะงักออกไป แม้จะมีการทุ่มเททุ่มกำลัง หมายที่จะยึดภูมิภาคนี้ให้ได้นะครับก่อนการมาของทรัมป์แต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี่แหละครับไม่แน่แล้วล่ะครับว่ามันจะยึดได้ก่อนการมาของทรัมป์หรือไม่ท่ามกลางความกดดันของทรัมป์ทีมงานของทรัมป์ที่จะกดดันให้ปูตินเข้าสู่โต๊ะเจรจาถ้าเผื่อทรัมป์สาบานตนเข้ารับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดี รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ